นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ปฏิปฏิบูชา อาจริยบูชา นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขังติ ขอโอกาส จากคณะสงฆ์ ที่ทรงธรรม ขอเจริญในธรรมจงมีแด่สาธุชน ผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย โอกาสต่อแต่นี้ไปอาตมาจะได้ บรรยายเรื่อง ปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ การทำหน้าที่ปฏิบัติธรรม เรียกว่าปฏิบัติธรรมการทำหน้าที่ปฏิบัติธรรม พวกเราได้ปฏิบัติ กันมา ตั้งแต่ต้นจนตลอดจนถึงในขณะนี้ ควรที่จะได้ตรัสรู้แล้ว <laughs> ตรัสรู้ แต่ว่าที่ได้ตรัสรู้ก็คือ ความหนาวมันจะสั่นนะ มีอาการสั่นด้วย ในว่าสั่นเพราะความประหม่ามันสั่นเพราะความหนาว ไม่ได้ห่มผ้าเพราะว่า เราต้องสู้ในฐานะที่ว่าปฏิบัติ ธรรมคือทำหน้าที่ผู้ที่ทำหน้าที่อยู่ เรียกว่าผู้นั้นมีธรรมะ ธรรมะ เป็นภาษาอะไรภาษาบาลี ภาษาเราเรียกว่าทำหน้าที่ ทุกคนทุกท่านต่าง ต่างกันทำหน้าที่ทำหน้าที่การงาน ทำหน้าที่การงานทางด้านจิตใจ ควบคู่กันไป กับงานภายนอก เพราะว่าในขณะนี้เรากำลังทำหน้าที่ปฏิบัติธรรม ทำหน้าที่การงาน ทางด้านภายใน ทั้งผู้ฟังทั้งผู้เทศน์ต้องทำหน้าที่ ทำหน้าที่การงานทางด้านจิตใจก็เป็นการงาน ธรรมะคือทำหน้าที่การงาน แต่ว่างานทางด้านจิตใจ มันเป็นงานละเอียด ยากที่จะควบคุมถ้าเราไม่มี พื้นฐานไม่มีอุปนิสัยปัจจัย เราต้อง พยายาม น้อมเข้ามาโอปนยิโกกิจของเรานี่ มันควบคุมได้ยากเพราะว่ามันวิ่งวิ่งเร็วไปเร็วมาเร็วมาก รอบโลกได้ แม้ว่าเขาจะกำหนดว่า ไกลขนาดที่ว่าพันปีแสงหมื่นปีแสง ล้านปีแสงก็ตามแต่ว่าจิตของเรานี่ไปถึงชั่วขนาด จิตเดียวเท่านั้นมันเร็วมาก <laughs> เร็วมากถึงขนาดนั้นเพราะนั้น ในฐานะที่ว่าเราปฏิบัติธรรม เป็นอาจริยบูชาเราต้องทำให้เต็มที่สมกับว่าเราจะบูชาคุณ ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์หรือว่าบูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสงฆ์เจ้านี่เราก็ต้องทำให้เต็มที่ ทำอย่างไรเราจึงจะตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์ได้ นอกเหนือไปจากการปฏิบัติธรรมแล้วไม่มี เพราะนั้นเราปฏิบัติธรรมเน้นตรงที่ว่า เรารักษาจิตของเราคุ้ม ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจแล้วก็กำหนดลมหายใจ อยู่ทุกลมหายใจสำรวมจิตใจอยู่ตรงนี้ตรงที่ปลายจมูกของเราเนี่ย มันมันเข้าออกก็ให้ให้กำหนดอยู่ตรงนี้ มันเข้าหรือมันออกเราก็กำหนดอยู่ตรงนี้ตรงปลายที่จมูก แต่ว่าเราเอาจิตหรือว่าเอาลูกตาของเราเพ่งไปตรงที่ปลายจมูกนี้ มันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นลางๆไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ เป็นลางๆไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะนั้นเราต้องทำหน้าที่ปฏิบัติธรรม ทำอย่างไร เราถึงจะได้พ้นทุกข์ทำอย่างไรเราจึงจะได้บรรลุพระนิพพาน เราต้องทำทำหน้าที่การงานอยู่ตรงนี้ เป็นหลักของเราในฐานะที่ว่าเรา มาปฏิบัติธรรมต้องต้องเข้าใจในการปฏิบัติธรรม ธรรมะคือหน้าที่ภาษาบาลีแล้วว่าธรรมะ บางคนก็ไม่เข้าใจคำว่าทำหน้าที่คือทำอะไร นอกจากเราทำทำหน้าที่ทำจิตใจของเราให้สงบแล้วนี่มันเป็นพื้นฐาน เป็นฐานที่มั่นเป็นฐานที่ดีแล้วนี่ตั้งมั่นดีแล้วนี่ เราจะแสดงออกภายนอกงานภายนอกนี่มันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราสงบแล้วทางด้านจิตใจของเรา เกิดปีติเกิดความสุขความเย็น ความเย็นนี้ท่านว่าได้บรรลุได้บรรลุพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งถ้ามันมีความสุขแล้วเนี่ย มันสะอาดแล้วมันเย็นแล้วนี่มันก็จะปราศจาก ตัวตนไม่มีตัวตนเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีตัวตนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย การงานภายนอกมันก็ไม่มีปัญหา เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลทำอะไรก็ไม่เห็นแก่ตัว ทำอะไรก็ไม่เห็นเห็นแก่ตน ให้เป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ท่านถึงที่สุดเลย ให้เกียรติค้านทำการงานเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีตัวตนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นมีความรู้สึกสักแต่ว่ากิริยาเท่านั้น <laughs> เราทำได้ถ้าเราทำได้ในขณะนี้เราก็ทำได้ สักแต่ว่าฟังเท่านั้นสักแต่ว่า นั่งสักแต่ว่าลมหายใจแต่ว่าทำจิตใจให้มันเย็น ให้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องนั่ง ฟังได้ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ฟัง ถ้ามันมันรับไม่ได้เสียงนี่ก็ขอให้มัน เพียงแต่ว่ากำหนดขึ้นในใจว่ากำหนดในใจว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเท่านั้นมันไม่มีอะไรมีแต่เกิดดับเท่านั้น แต่ว่าเรากำหนดภายใน ถ้ามันมีอะไรอุบัติขึ้นมานี่โดยเฉพาะทุกขเวทนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญ ความหนาวเหน็บนี่ก็มันจะอุบัติขึ้นมา ประลองหรือว่ายังลองดูจิตของเรามันจะเข้มแข็งไหมจะไปได้ผ่านได้ไหม ความหนาวผ่านได้ไหมเวทนาผ่านได้ไหม ถ้ามันผ่านได้มันก็ไม่มีปัญหาเพราะนั้นเราต้องนั่งอยู่ ได้ตลอดคืนก็ทำได้เพราะว่า มันนั่งอยู่อยู่ด้วยความรู้สึกนิพพาน นิพพานแปลว่าเย็น ไม่ได้หมายถึงว่าตาย ถ้าตายก็ให้กิเลสมันตาย <laughs> ให้ความทุกข์มันตาย ให้อะไรที่ว่ามันมีอะไรมีอารมณ์อะไรที่ให้มันตายไปจากจิตใจให้มันเหลืออยู่แต่ความเย็นเท่านั้น เพราะนั้นถ้าเราได้บรรลุถึงซึ่งความเย็นแล้วเนี่ยเราก็จะได้นิพพานเป็นเป็นผู้ที่ว่ามีจิตใจ สะอาดสว่างไสวมีความเย็นแล้วก็มีความเรืองแสง มีความเรืองแสงมีความสุขสงบเย็นอยู่ทุกลมหายใจ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่เราได้ได้รับผลในการปฏิบัติธรรมของเรา เพื่อเป็นอาจริยบูชาถ้าเราได้ ได้นิพพานได้หลุดพ้นได้พ้นจากความทุกข์ไม่ให้ทุกข์เกิด ดับทุกข์ได้ถ้าเราดับทุกข์ได้ก็เรียกว่าไม่ให้ทุกข์เกิดนั่นแหละ ถ้าทุกข์มันไม่เกิดเราก็แปลว่าเราดับทุกข์เป็นนิพพานคือความเย็นความเย็นนี่มันดับทุกข์ ทุกข์นี่คือความร้อนเหมือนกับไฟ ถ้าความเย็นเหมือนกับน้ำที่เอาไป ไปดับไฟถ้าดับไฟแล้วเนี่ยจิตใจมันเย็น มันเย็นแล้วมันก็ มีความสุขมีความเย็นมีความสะอาดมีความสว่างไสวทางด้านจิตใจ ไม่มีอะไรเศร้าหมอง ถ้ามันไม่เศร้าหมองแล้วก็ถือว่าเราได้ ตอบแทน บูชาคุณครูบาอาจารย์เป็นอาจริยบูชา บูชาคุณของครูบาอาจารย์บูชาคุณของพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรมแล้วก็ บูชาคุณของพระสงฆ์ ไม่ไม่ติดหนี้บุญคุณ ไม่เป็นหนี้บุญคุณของท่านถ้าเราทำได้เพราะเพราะอะไร เพราะว่าเราเข้าถึงซึ่งไม่มีตัวตน ตัวท่านตัวตัวท่านก็ไม่มีตัวตนตัวเราก็ไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าไม่มีตัวมีตน ถ้าไม่มีนิมิตเครื่องหมาย มีแต่ความเย็นมีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ความใสสะอาดแล้วก็ มันจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณ มันมีแต่ความใสความสะอาดความว่างเปล่าเพราะว่าเราเข้าถึงคุณของ ครูบาอาจารย์ เข้าถึงคุณของพระพุทธเจ้า เข้าถึงคุณของพระธรรมเข้าถึงคุณของพระสงฆ์ เราสร้างคุณ ทำให้เกิดให้มีขึ้นภายในความรู้สึกของเรา เป็นคุณนั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ทำอะไร ก็ไม่เห็นแก่ตัวสร้างประโยชน์ สิ่งสาธารณประโยชน์สาธารณวัตถุ ต่างๆทำได้โดยที่ไม่มี ความรู้สึกว่าไม่มีตัวตนถ้ามันไม่มีตัวตน มันก็ไม่มีคำว่าเกียจคร้าน ในการงาน ทำการงานสักแต่ว่า กิริยาเท่านั้น เย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ผลงานก็ได้ได้ได้มากได้ประโยชน์มากเป็นประโยชน์มหาศาล เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ทำประโยชน์ไว้เมืองกับพระพุทธเจ้านี่นะ ท่านไม่ให้ใครหรอกเพราะว่าให้ให้ไปแล้วมันก็ไม่ได้ <laughs> ให้ได้ได้ชั่วชีวิตนะสมมติว่าได้ชั่วชีวิตเท่านั้นนะ วัตถุเข้าของเงินทองอาศัยอยู่แค่ชั่วชีวิตแตกดับเท่านั้น วัดวาอาวาสสถานลานเจดีย์ก็เช่นเดียวกันเอาไว้เป็นของกองกลาง เป็นสาธารณประโยชน์ แก่ผู้ที่เกิดขึ้นมาสุดท้ายภายหลังได้มาปฏิบัติเท่านั้น เป็นสมบัติ ส่วนกลางหรือว่าส่วนรวมก็ว่าได้เพราะนั้น ถ้าจะให้เป็นสิทธิ์แล้วนี่สำหรับคนที่ว่ามีกิเลส มีความโลภความโกรธความหลงมีการเห็นแก่ตัว ไม่สามารถที่จะปฏิบัติทำลายตัวตนให้หมดไปก็ สิ่งเหล่านี้สมมติให้แล้วนี่ก็จะเอามา ขายเพื่อตัวเองเพราะมันมีตัวเพราะนั้น การภาวนาทำให้ตัวของเรานี่หมดไปจากความรู้สึกแล้วนี่ นั่นจะเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ไพศาล เป็นประโยชน์เทียบเท่ากับประโยชน์ของพุทธองค์ เป็นมหากรุณาธิคุณ เป็นบริสุทธิคุณ เป็นปัญญาคุณของผู้รู้ทั้งหลาย ปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณนี้ คือมีได้ในความรู้สึก สำหรับบุคคลปฏิบัติได้บรรลุธรรมขั้นสูงระดับถึงที่ว่า ไม่มีไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีท่าน ไม่มีโลกแต่ว่าในความรู้สึกแต่ว่ามัน มันมีอยู่แต่ว่าความรู้สึกที่เราทำได้ภายในความรู้สึกของเรานี่ มันจะไม่มีถ้ามันมีแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องตัวตนเรื่องตัวเราตัวเขานี่ สำหรับผู้ที่ได้บรรลุถึงซึ่งความว่างแล้วเนี่ยอยู่ด้วยความว่างแล้ว แม้ว่ามันมีตัวตนอยู่ก็จริงแต่ว่า เราทำความรู้สึกของเราให้มันว่าง สลายขยายตัวตนให้ให้แตกให้สลายให้ระเบิด ทั้งโลกทั้งจักรวาลนี้ให้มันระเบิดละเอียดไปเลยไม่มีไม่มีอะไร เหลืออยู่แม้แต่นิดเดียวมองไม่เห็นอะไรเนี่ย ถ้าใครทำได้อย่างนี้เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี่จะสร้างประโยชน์ได้ มากมายมหาศาลโดยที่ไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ เพราะนั้นคนเราปฏิบัติธรรมไม่ถึงขั้นนั้นทำอะไรก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้เห็นแก่ความโลภความโกรธโลภแล้วก็โกรธโกรธแล้วก็หลงแล้วก็ ฆ่ากันตีกันทำลายกันยื้อแย่งแข่งดี ยื้อแย่งอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ แต่ว่า พระพุทธเจ้าไม่ไม่ไม่ได้สอนแบบนั้น เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์นี่ อันเป็นโลกธรรม เป็นโลกธรรมเท่านั้น แต่ว่าสมมติสมมติว่าได้แล้ว สมมติว่าได้เฉยสุดท้าย มันก็จบลง ตรงที่ไม่ได้นั่นแหละเพราะนั้นการที่ได้ คือไม่ได้อะไรนั่นนะเป็นสิ่งที่ได้ได้แต่ความว่างได้แต่ความเย็น <laughs> ขอให้เรามีความเย็นเป็นนิพพานนิพพานนี้เป็นเรื่องกลางๆไม่ใช่ว่าเรื่องต่ำเรื่องปานกลางเรื่องสูงเรื่อง เรื่องพอดีเรื่องพอดีที่จะทำจิตใจของเราให้ให้เราได้ ให้เราถึงถึงถึงพระนิพพาน ถ้าไม่พูดเรื่องนิพพานเรื่องความดับทุกข์นี่ศาสนาของเรานี่มันก็จะไร้สาระ ไม่มีแก่นสารอะไรเรื่องพระศาสนาเพราะฉะนั้น เราต้องเอานิพพานมาพูดหน่อย เรื่องดับทุกข์เรื่องนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องพอดีใครก็อยากได้เรื่องความสุขความเย็นใจ ในฐานะที่ว่าเราปฏิบัติธรรมกันมาตั้งหลายปีแล้ว คือทำหน้าที่การงานผู้ที่ผู้ที่ทำหน้าที่การงาน คือการปฏิบัติธรรมถ้าทำได้แล้ว เป็นนิสัยแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็มี มีจิตมีใจเพราะว่าไปที่บ้านจิตของเราก็ ก็อยู่ด้วยไม่ไม่หนีไปไหนเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่ทางด้านจิตใจเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องสงสัยเลย พระพุทธเจ้าของเราก็อยู่ที่ใจพุทธธรรม ทำให้จิตใจเป็นธรรมก็คือนิพพานนั่นแหละ การได้นิพพานคือได้เป็นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า การได้ได้ ได้ทำธรรมะความเย็นได้นิพพานเนี่ยคือเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้เนี่ยนั่นแหละเรียกว่าเราเป็นพระสงฆ์ เป็นทั้งพระพุทธเป็นทั้งพระธรรมเป็นทั้งพระสงฆ์ เราเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองทุกคนเป็นพระพุทธเจ้านี่มัน มันจะประเสริฐเลิศถึงขนาดไหนโลกของเราเนาะก็เป็นเป็นสันติภาพของโลกไปเลย หรือว่าจะกลายเป็นโลกพระศรีอริยเมตไตรก็ว่าได้ โลกพระศรีพระอริยเมตไตรเป็นโลกที่ทางด้านจิตใจของเราที่จะไปตั้งอยู่ ให้ได้บรรลุถึงซึ่งความสุขสงบเย็นนั่นแหละคือโลกพระศรีอริยเมตไตร ไม่ใช่ว่าพระศรีอริยเมตไตรภาษาคนก็หมายถึงว่ารูปร่างหน้าตาแต่ว่าภาษาธรรมเนี่ย มันหมายถึงคุณธรรมที่เรา ทำจิตของเราให้ได้บรรลุธรรมถึงซึ่งความสุขสงบเย็นความเย็นนั่นน่ะมันเป็น อมตะธรรมความเย็นนั้นน่ะเป็น วิมุตติธรรมเป็นการหลุดพ้นจากตัวตน ถ้าเราอยากได้หรือว่าอาตมาพูดไม่ถูกก็ต้องไปเทศเอาเอง ใครก็มีสิทธิ์ที่จะเทศได้เพราะว่า ธรรมะต้องทำหน้าที่อยู่ตลอด สำรวมอยู่ตลอดนี่ควบคุม ควบคุม คุณธรรมของเราให้เป็นอมตะธรรมเป็นนิมุตติธรรม นิมุตติหลุดพ้นจากตัวตนคือหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราไม่หลุดพ้นแล้วเนี่ย ความทุกข์ก็จะเล่นงานของเราความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นโลกอีกอย่างหนึ่ง ความเจ็บความปวดนะว่าเราเนี่ยอยู่ใน อยู่ในชั้นไหน สภาพจิตของเราอยู่ในโลกไหน คำว่าโลกโดยภาษาธรรมเนี่ยคือจิตของเราได้ไปเสวย ในอารมณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆนั้นแหละทั้งระหว่างโลกโดยภาษาธรรม ไม่ได้หมายถึงวัตถุ เราอยู่ในอยู่ในความเจ็บปวดไหมจิตของเราถ้าเราอยู่ในความเจ็บปวดก็แสดงว่า จิตของเราอยู่ในโลกแห่งความเจ็บปวด ถ้าเราเศร้าหมองก็เรียกว่าเราอยู่ในโลกแห่งความเศร้าหมอง ถ้าเรา ไม่มีความสบายใจในเรื่องนี้เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยล้นล้นอะไร ล้นหัวเลย ในไม่มีปัญญาที่จะแก้นี่ก็จะไปอยู่ในในโลกแห่งความทุกข์หรือว่าจะจัดอยู่ในโลกแห่ง นรกก็ว่าได้เพราะว่านรกนี่มันตกลงลงไปทางด้านจิตใจ ภาษาธรรมเพราะว่าสวรรค์มันก็ตรงกันข้าม มีอารมณ์ที่ว่าดีใจเพลิดเพลิน แต่เดี๋ยวประดาวก็เรียกว่าได้ขึ้นสวรรค์ถ้าได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ก็ตกลงไปในนรกคืออารมณ์แห่งความทุกข์ความหม่นหมองความเศร้าใจเจ็บใจ อะไรต่างๆที่มันมีอยู่นั่นแหละเพราะนั้นเราอยู่ในโลกไหน ถ้าโลกอย่างนั้นเราไม่ชอบเราก็ต้องยกระดับพยุงจิตของเราขึ้นมาด้วยการปฏิบัติธรรม ให้ได้บรรลุถึง หรือว่าพรหมโลกก็ยังดีพรหมโลกเนี่ยเป็นชั้นพรหม แต่ว่ามันก็ยังมีตัวตนอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าชั้นนิพพานชั้นสมเด็จ เป็นได้บรรลุถึงซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ยมันไม่ยากเราเราไม่ต้องไปรอที่ว่า รอรับฐานันดรศักดิ์จาก ใครสักคนใดคนหนึ่งก็ไม่ต้องรอเราต้องต้องรีบหาเอาเอง ฐานันดรศักดิ์คือว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการปฏิบัติธรรมของเรานี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาบัตรพัดยศไม่มีตลปัดให้หรอกแต่ว่า มันเป็นนามธรรมคือความเย็นของเรานั่นแหละเราได้เราได้เราก็ได้เลย ไม่มีใครมายื้อแย่ง ของเราไปได้เพราะว่ามันเป็นสมบัติของเราที่เราปฏิบัติได้เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรม คือทำหน้าที่อยู่ทุกลมหายใจสำรวมจิต ให้นิ่งให้อยู่ตรงคงที่ อะไรมันจะอุบัติขึ้นมาก็ขอให้ปล่อยวางอะไรมันจะเย็น อาการมันเย็นนี่เย็นทางนอกก็นิพพานภายนอกแต่ว่าจิตของเราเนี่ยมันเย็นควบคู่กันไปหรือไม่ ต้องตรงวัดที่จิตใจของเรา เพราะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ ควบคู่ไปด้วยการปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่ด้วยการฟังให้ดีที่สุดถึงที่สุดนั่นแหละการทำหน้าที่ โดยการบรรยายก็เช่นเดียวกันขอให้มันประกอบอยู่ด้วยความว่างเท่านั้นถ้ามันว่างแล้วเนี่ย เราก็จะตอบแทนบุญคุณได้ทุกบุญคุณไม่ว่าจะเป็นบุญคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย อุปชาอาจารย์บุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะตอบแทนไปได้หมดเพราะว่ามันไม่มีอะไร ที่จะมองเห็นเป็นตัวตัวตนที่จะไปตอบแทนบุญคุณและแล้วเราทำบุญคุณให้ถึงที่สุดแล้วเนี่ย บุญคุณมันก็ อยู่ที่เราเราสถาปนาของเราให้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอง ในฐานะที่ว่าเราปฏิบัติธรรมเป็นอาจริยบูชา บูชาคุณของครูบาอาจารย์ บูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะนั้น การเป็นอยู่ของเราถ้าเราได้นิพพานแล้วเราก็จะเป็นคนที่ว่า สุขสงบร่มเย็นทุกคนในโลกในจักรวาลนี้อยู่ด้วยกัน ก็ จะเป็นโลกเสมอ เสมอภาพเป็นเป็นภาพหรือว่าเสมอภาคหรือว่าเป็นภาพเสมอภาพ เสมอภาคอะไรก็แล้วแต่จะว่าไป มันเป็นภาพที่สวยงามเป็นสันติธรรมแล้วก็เป็นสันติสุขสันติภาพ เป็นมิตรภาพ อยู่ที่ไหนก็เจริญไปโดย สวัสดิภาพไม่มีอะไรที่จะเข้ามารบกวนเบียดเบียนจิตใจ เป็นโลกคสีอริยเมตไตรอยู่ที่ไหนก็มีความสุขสงบเย็น สร้างประโยชน์อะไรโดยที่ไม่เห็นแก่ตัว เวลามาแล้วเนี่ย เวลามาแล้วไม่เวลาของอาตมาจะไล่อาตมายังไง เพราะว่าผู้ที่จัดรายการไม่ต้องไล่ก็ได้ อาตมาก็ตั้งเวลาของอาตมาเช่นเดียวกัน <laughs> เพราะว่ากลัวว่า ให้เจ้าหน้าที่ผู้จัดรายการก็จะไล่ลง <laughs> ไม่ว่าจะเทศนิพพานหรืออะไรก็จะไล่ลงทั้งนั้นแหละเพราะว่า <laughs> มันมีเวลาจำกัดเพราะนั้นเราต้องทำหน้าที่ปฏิบัติธรรม ตามกำหนดเวลาเพราะนั้นขอให้ พวกเรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขอให้ปฏิบัติธรรมให้ได้บรรลุธรรม ขอให้ได้บรรลุถึงซึ่งความสุขสงบเย็นอยู่ ตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ